ขั้นตอนที่ 5 เติมพลังจักระของคุณนะคะ ที่ครูบอกว่าจักระไหนที่คุณมีปัญหาคุณสามารถโฟกัสจักระนั้นๆได้ สมมุติว่าจักระหัวใจของคุณมีปัญหาความรักความเมตตาความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะคะ เวลาที่นั่งสมาธิหายใจเข้า ตรงจักระนี้จะเป็นแสงสีเขียวใช่ไหมคะที่ครูบอกแต่แรก เวลาคุณหายใจเข้าให้จินตนาการเป็นแสงสีเขียว หายใจเข้าลึกๆเข้าไปจินตนาการเป็นแสงสีเขียว แล้วก็ให้จินตนาการเป็นรูปดอกบัว อยู่ตรงจักระหัวใจเราเลยหมุนวนรอบเราไปก็ได้ เวลาหายใจออกก็จินตนาการเป็นแสงสีเขียวออกมาเอาพลังงานลบออกมานะคะ ในความคิดของเราคือไล่พลังงานที่ไม่ดีออกมา เวลาสูดเข้าไปก็คือเป็นแสงสีเขียวสูดเอาพลังงานดีๆเข้าไปนะคะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาในจักระไหนๆจักระที่เท่าไหร่ก็ทำแบบนั้นนะคะ จินตนาการตามแสงสีนั้น แล้วก็ดอกบัวเป็นสีนั้นนะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็ย้อนไปดู EP 1 นะคะว่าแต่ละจักระเป็นแสงสีอะไร แล้วก็ส่งผล ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ